เนาะ
ทราบค่ะ
ครับทีนี้มันมีคำ
ทวนหน่อยดิก็ดีว่าอะไรไปไหนแล้วคำนวณ
คำนวณยังไงใช่ไหม
ยังไงหน่อยก็ดีอ๋อหนูเป็น
คำนวณเป็นยังอ่ะ
อ๋อน้องเป็นน้องเป็น
เพราะ อันนี้
เดี๋ยวให้น้องสอน
ตาราง มันต้องมี
น้องบอกอย่า
เจ้าบ้าน
เลขขีดเส้นขีดอ่ะ
เราที่ตนุรักษ์เลขอะไรแล้วพี่นับไปถึงดาวลอยตรงนั้น
อ่ะทวนหาตนุเศษได้ครับไม่ยาก
แล้ว
สมมติเจ้าบ้านพี่ดาว
มันไอ้นี่ไป
อ่ะเอา
กัน
หนึ่งกันสี่
สี่ พี่นับไปหาดาวลอยสี่
ใช่
เออ
เสร็จแล้วสี่อยู่บ้านอะไรพี่ก็นับไปหาดาวลอยนั้นแล้วมาคูณกันแล้วหารเจ็ดถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องนะคะ
โอ้
ไหว้กับอันนั้นมันเสร็จแล้ว
นี่เปิดเลยอาจารย์ไหว้ปุ๊บเปิดเลย
เปิดเลยไหมโอ้โหปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์มาเลยอ่ะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สี่แล้วแปลว่าอยู่ที่เรือน
ดาวลอย
อ๋อดาวสี่แล้วไปอยู่ที่ไหน
ดาวสี่ที่ลอยอยู่ที่เรือนอะไร
แล้ว
แล้วก็นับและในเรือนนั้นอะ ดาวอะไรมาอีก
อะไร
ตนุเศษก็คือ
แล้วก็นับไปที่ดาวลอยเรือนนั้นแล้วมาคูณแล้วก็มาหาตนุเศษ ง่ายเนาะ ไม่มี
คือพอได้เปิด
ไม่มี
ใช่ครับคือลัคนา ต้องรู้ดาวนี้ก่อนเราถึงจะหาตนุเศษได้เพราะตนุเศษเนี่ยมันคือการหา ตนุ
อนุเศษนี่คือ
คือเจ้าเรือน ตนุเศษก็คือจริงๆมันคือถ้าในความหมายมันคือไอตัวนิสัยเราลึกๆหรือเราเรียกกมลสันดาน
จิตใจเราใช่ไหม
ใช่
กมลสันดานตัวที่บ่งบอกตัวลึกอีกทีแต่จริงๆอ่ะไอพวกตนุเศษตนุเกษตรอะครับส่วนใหญ่จะถูกใช้ในโหราศาสตร์ที่เราเรียกว่า โหราศาสตร์พาราณสี คนจะตอนแรกผมเองก็เหมือนกัน เข้าใจว่าโหราศาสตร์พาราณสีคือโหราศาสตร์ภารตะหรือโหราศาสตร์อินเดีย
อ้าว
แต่จริงๆไม่ใช่ คนละศาสตร์ แต่ว่าโหราศาสตร์พาราณสีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะโหราศาสตร์ที่ใช้ตนุเศษและตนุเกษตร ในการทำนาย
โหราศาสตร์มันมีกี่แบบเหรอคะ
คืออันนี้มันอยู่ในโหราศาสตร์ในเชิงสุริยะเหมือนกันคือมันเป็นโหราศาสตร์ฝั่งตะวันออก แต่ว่ามันก็จะมีหลายสำนัก โหราศาสตร์ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยใช้จากราศี นวางจักรแล้วก็ตีไว้ ซึ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ยคือโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าโหราศาสตร์พาราณสีเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่เวลาเขาใช้ทำนายเนี่ยเขามักจะไปใช้ตนุเศษกับตนุเกษตรในการทำนาย ประมาณนั้นแต่ไอ้ดาวพวกนี้เหมือนกัน
อืม
คือแทนที่จะอ่านหลักเป็นหลักเอาตนุเสร็จ
ใช่ใช่การแทนที่จะใช้ลักอ่ะเขาใช้ตนุตัวนุเศษตนุเกษตรทีนี้ตนุเศษเนี่ยมันก็คือเจ้าเรือน
หน้าที่ต้องไปเกิดกับตัวเองแน่เลย ใช่หน้าที่ต้องไปเกิดกับตัวเอง
ลัคนาก็คือตนุเจ้าเรือนลัคนาเราคือตนุ
เกิด เกิดกับหนูอะ
ภพตนุเรือนตนุ
ทำไมอะ อาจารย์อยู่
ถูกไหม ทีนี้เขาก็ดูว่า <coughs> เจ้าเรือนลัคนาเราอ่ะคือตนุเราอ่ะ เป็นดาวอะไร อย่างของผมเนี่ยราศีมิถุน
สี่
เป็นดาวพุธ แล้วเขาก็ไปดูว่าพุธเนี่ยมันนับจากลัคนาไปกี่ช่อง หนึ่งสองสามอันนี้มันเห็นอยู่แล้วมันเป็นปัตตานีก็7ถูกไหม ปัตตานีมันคือ7เสมออยู่แล้วตรงข้าม
2 4 7 7
ทีนี้ พอไปถึง7ก็ไปดูว่าไอ้สี่มันไปอยู่ที่ปัตตานีเจ้าเรือนเป็นอะไร เจ้าเรือนเป็น5ก็นับไปหา5ก็คือ1
นับไปหาห้า
2 2 2 1 2แล้วเอาไอ้ตัว7กับ2เนี่ย
คูณกัน
คูณ
7 7
แล้วหาร
เจ็ด
ด้วย7
อ๋อนับไปเจ็ดอัน ก็คือ
นับช่องอะนับช่องตรงเกษตรอะค่ะ
นับไปนับช่องอ่ะเอาแค่สองจังหวัดนะแล้วไม่ต้อง
ช่องตรงเกษตร
แต่ต้องนับตัวช่องตัวเองเสมอนะครับก็คือ1
ไปจับ
2 3 4 5 6 7 step แรก
ห้าหก
step ที่2
หนึ่ง
ไปหา5ก็คือ1
สอง
2แล้วเอา7กับ2เนี่ยคูณกันแล้วหารด้วย7เพราะฉะนั้นตนุเศษผมเป็นอะไร เศษมันอะไรครับ
เจ็ด
5 3 ก็เศษ 7
7 2 14
เจ็ด
เศษอะไร
14 หาร7
เจ็ด
ก็เหลือเศษ
เศษ 7
สอง
7
ไม่ได้
เดี๋ยว
สอง
ศูนย์
เศษ0
เศษศูนย์อ๋อ
อ๋อศูนย์
เศษ 0 น่ะมันจะหมายถึง7เพราะเราหารด้วย7เพราะฉะนั้นตนุเศษผมก็คือ
เออใช่มัน
7
7
เจ็ดอ๋อ
ต้องใช้แค่สองจังหวัด
ฮะเขาใช้แค่สองตัวเขาไม่
ครับเหลือ 7 เศษเป็น 0ไง
ที่อื่นเขาไม่เอาแล้ว
มันไม่มีเศษคือหารลงตัว
เมื่อกี้มีคำว่าตนุเกษตรนะ
ครับ 7 พอดีหารลงตัวเขาเรียกเศษ 0
ตัวเดียวกัน
ตัวเรียกกัน
ตนุเศษกับตนุ
เศษ 1 ใช่ครับ
พี่โอม
เกษตร
ถ้าเศษ 1 ตนุเศษก็จะเป็น
สันโดษเหรอพี่โอมสันโดษเหรอ
ตนุเศษกับตนุเกษตร
คุณเช้าชอบ
อะไรนะ
ชอบคือ
ใช่
ที่
สันโดษใช่ไหม
ตนุเกษตร
คุณเช้าที่สอน
ความหมาย
คือรัก
คราวที่แล้วแบบ
คือ
อนุรักษ์
นี้เนาะ
อดทนเหรอ
เหมือนกันไหม
ใช่เป็น
ใช่
พี่เช้าตนุเกษตรคือตนุรักษ์
คนไฟสุนทรนะเวล
อ๋อ
อ่ะโกรธ
าโกรธเนี่ยน่ากลัว
อันเดียวกันไหม
ไม่ตนุเกษตรคือ
โกรธยากแต่ก็แต่ยาก
นี่แสดงว่าตนุเกษตรคือตนุรักษ์
เราก็เป็นคนค่อน
เอ้า
ตนุเศษแต่ถึงเอามาหาร
ข้าง จริงๆเห็นอย่างเงี้ยหัวอนุรักษ์นิยมนะดาวเสาร์
ตนุเศษคือหาเมื่อกี้นี้
จริงเหรอ
คือสันดาน
พี่เหรอไม่น่าเชื่อ
อนุรักษ์จริงเปล่า
นิสัยกับสันดานเนี่ย
มันจะหมายถึงอนุรักษ์นิยมชอบของเก่าชอบของโบราณ
เจ็ดน่ะเหรอคะ
อยู่กับใช่ครับ 7 เสาแปลว่าเก่าแปลว่าแก่
ใช่ใช่
รักอยู่ปัตตานีตนุเศษก็ยังไปอยู่ปัตตานี
แล้วถ้าสามล่ะ แล้วถ้าสามล่ะ
ทีนี้
ของพี่เป็นอนุเศษ
คุณโอม
อะไรนะครับ
ถ้าสามล่ะ
ถ้า3ก็อังคารนะครับ ความหมายแบบอังคารเลย ลุยไฟ
ถ้างั้นก็เสี่ยง
เวลาถึงเวลาและต้อง
แบบกลับบ้านดิ
เสี่ยงยังไง
ปะทะต้องลุยเนี่ยก็สู้คนไม่ยอมคนเหมือนกัน
เละเละเฮ้ยแสดงว่าชอบคนเก่งใช่ไหมเนี่ย
ดาวอังคารเขาจะเป็นเทพสงคราม แต่ในมุมของท่านคือไอ้ดาวทุกดวงอะครับมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ
เจ็ดนะฮะ
ถูกไหมครับดาวเสาร์เนี่ยด้านบวกเขาคือขยัน แล้วก็เป็นคนจะเป็นคนลักษณะที่ไม่ชอบอยู่เฉย อะไรลักษณะ
อื ม
แต่ว่าถึงเวลา ด้านลบออกเนี่ยมันจะหมายถึงว่าคนมุทะลุคนดื้อรั้น อะไรลักษณะ
แล้วกรณีเป็นตนุเศษเนี่ย จำเป็นต้อง
พี่ต้นอ้อมตนุเศษเท่าไหร่
นอกจากดูดาวแล้วจำเป็นต้องดูเรือนอีกไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยกำลังผมเลยมาคุยกันเรื่องตนุเศษเพราะว่าเรือนของตนุเศษมีความหมาย
รักหนูหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกไหนหกเราอยู่ไหน
ถ้าตนุเศษไปตกทุสถานเนี่ยไม่ดี
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
มีใครบ้าง
มีผม
งั้น
พี่อยู่
เราไปตกอะไร
ตนุเศษมันก็คล้ายๆกับ
ตกวินาศ
ฮะ
ภพ
ตกวินาศ
ตนุ
อ่ะชอบ
ใช่
นั่นแหละ
เก็บตัว
เขาถึง
แล้วก็ไปลง
ไม่เสีย
มันก็ พาราณสีเขาถึงเอาตนุเศษเป็นหลัก
เฮ้ยแต่จริงๆผมไม่ชอบยุ่งใคร
คือคลายจากตรงนั้น
นะ
ผมไม่ชอบยุ่งกับใคร
สี่ก็อยู่นี่
ไม่ชอบยุ่งกับใครอยู่แล้วเนาะ
สี่เราอยู่นี่
ไม่ได้คนอยากไปยุ่งกับใคร
วินาศ
แล้วทำไม
ด้วย
ไม่ใช่
จู่ๆไปอยู่ไหนด้วย
ไม่ผม
พี่อยู่
วินาศก็จะเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อย
สี่
พฤหัสวินาศ
พี่สี่
รหัสวินาศเอารหัสวินาศอีกต่างหากติดลูกครูต่างหากโอ้
อะไร
ไม่ต้องสอนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวเจอเจอกัน
ไปอยู่ที่เดิมปัตตานีทั้งคู่
เจอกันตอนสงกรานต์
อันนี้คือเก่งกว่าครู
ชีวิต
คุณโอมคุณโอมแล้วถ้ามันกุมรักอยู่อ่ะ
เก่ง ใช่อันนี้เพราะว่ามันไป
ถ้ากลุ่มรักก็ถือว่าโอเคครับยึดมั่นในหลักการอุดมการณ์ของตัวเอง
แล้วก็หันฉากไว้อยู่ที่นี่
ไม่ต้องคูณต้องหารเลยถูกไหมคะถ้ากลุ่มรักอยู่ อย่างของพี่เขาสี่ ก็อยู่ใน
ก็อยู่อ่ะก็อย่างครูเนี่ยพุธเป็นเกษตร
ตอนเช้า
ไม่ไปไหนเลย
เออไม่ไปไหน
ถ้าประเภทกลุ่มรักอะคืออยู่ตรงนั้น
เออ ก็คือตนุเศษครูเป็นอาทิตย์
เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นหนึ่งใช่
พี่ก็คือหนึ่ง
พี่ต้นจะเสร็จอะไร
แล้วของครูอะกุมรักของจริงเพราะว่าอาทิตย์เป็นกุมรักด้วยเศษ
พี่ต้นล่ะ
ของต้นสาม
หนึ่ง
คือทั้งสอง step ย่ำอยู่กับที่อะครับ
ของพี่สามของหนูเท่าไหร่
นึกออกไหมของอาจารย์
แล้วของหนูเท่าไหร่
ทั้งสอง step ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับช่องเดียว
สรุปว่าเป็นดวงดูง่าย
ดวงอะดูง่าย
เนาะ แต่สันดานดูยาก
แต่ว่า
สันดานดูยากไหม
เอาอีกแล้ว
มีการส่ง
เล่นตัวเอง
นักเรียนคะมีการส่งสายตา
12คูณ 6หาร 7
ลึกๆแล้วมีแขก
อ้าวทำไมได้แล้วอ่ะ
ก็พูดว่าอย่างนี้ลึกๆแล้วมีแขก
คนสี่เป็นเกษตรอะ
ดูเหมือนคนง่ายง่าย
ปลาไหล
ประหลาดเหรอ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
ประหลาดอีกแล้วที่บอลก็บอกประหลาด
อ้าวหาร 7
ปลาไหลปลาไหลเขาจะเป็นคนไหวพริบอะไหวพริบปฏิภาณลึกเขา
เศษสอง
ดี
จะไปไหลไปได้ใช่พวกสี่
หาทางรอดได้
เฮ้ยพี่นะ
สี่สวย
ทำไมบอก
ปลาไหลไปเก็บในปูตัว
ผมอะสี่เห็นอย่างเงี้ยสี่เป็นป่าแต่ว่าระวังผมอะสี่
สัญลักษณ์อนุเศษ
ก็เมื่อวานคุย
เป็นเกษตร
ไม่เป็นไร
กันไง ก็ถ้าพัดราศีกัน
ก็ปลาไหล
เก็บกัน
สี่ก็เป็น
ปลาไหล
สี่
วิธีการหาแบบนี้ก็จะ
สี่ของพัดต้อง
ได้ตนุเศษที่ตรงกับอย่างที่เรา
อ๋อ ที่
ตีเป็นตนุรักษ์ตนุเศษ
คำนวณมา
ใช่ครับลองดูลองหาของตัวเองดู
ว่าหมายคือ
เพื่อมันจะได้คล่องก็คือมันจะเป็น2 step เสมอคือเอา2ตัวเลขพอ2 step มันจะได้2ตัวเลขมาคูณ2แล้วหาร7เศษอะไรก็คือตนุเศษคือดาว
บางคนตนุเศษเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยนะแต่ว่าหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
หนึ่งคูณหนึ่ง
นึกออกไหมอย่างผมมาตนุเศษเป็นเจ็ดแต่
ดาวหนึ่งก็ดี คิดว่าไง
เออเนาะ
เจ็ดก็ไม่ได้อยู่
เหมือนกันเลยอ่ะ
ที่ตนุรัก
ทำไมไม่คิดว่าหนึ่งคูณหนึ่งเพราะว่าเมื่อการโคจร
หนึ่งก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
หนึ่งก็ไม่ได้อยู่
ของดาว
แต่ว่าของครูมันบังเอิญ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
หารเจ็ดอ้าวหนึ่ง
พวก พวก
หารเจ็ดจะได้
พวกโหราศาสตร์พาราณสีอ่ะเขาก็จะนับ
หนึ่งคูณหนึ่งอ่ะ ไปหารเจ็ดก็ต้องได้เหลือหนึ่งเดียว
เป็นตนุ
ดูตรงเนี้ยเป็นตนุเป็นหลัก
คิดไม่ออกคิดเลย ถูกไหม แต่ตรงนั้นก็ต้องเป็นหนึ่ง
ก็ดีนะถ้าเกิดตรงนี้เป็นรักมาปุ๊บเพราะนี่นะ
ทำไมไม่ ใส่ ดาวหนึ่งเนี่ย
เกต
เนาะ
อันพูดจะถูก
เล็ง
ใช่ป่ะ
จริงๆตนุเศษมันควร
อายุยืน
เจ็ดไปหารเจ็ด
จะไปอยู่ภพอื่น
ถ้านับตนุ
สอง
ฐาน 1คูณ1 ยังได้สองเลยพี่
เสร็จเป็นเสานะ เกตเล็งไง
เจ็ดตัวเก้าฐานนะ1คูณ1ได้สอง
เออ ไม่งงดิก็ยังงงกันทุกวันนี้
ใช่ครับ
มันย้ายหลัก
ในโหราศาสตร์พาราณสีนะครับเขาก็จะดูภพแบบนี้อายุยืนอะไรอะอาจารย์ดูแต่เป็นมรณะเนี่ยยืนอะไร
เอาก็แปดก็ตายไปไงความ แปดเป็นอะไร